ขอถามท่าน
มันเป็นอะไรที่
สักคำถาม
ครับผม
จุดมุ่งหมายในการบวชของท่านเนี่ยท่านมีความตั้งใจว่ายังไงอยากจะบวชมาเพื่ออะไร
เหตุผลของการบวชจริงๆก็คือความทุกข์ ทุกข์ จากความที่ เราอายุ15 16 17เอ๊ะทำไมเรามีความทุกข์อาจารย์มันทุกข์ที่ไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยไม่เข้าใจตนเองความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วอยู่กับคนรอบข้างอยู่กับครอบครัวเราก็มีความทุกข์คือไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่กับหมู่บ้านในชุมชนมันก็มีความขัดแย้งมันก็เป็นความทุกข์ นี่ฮะ รับข่าวสารทีวีนะฮะข่าวสารทีวีความขัดแย้งในบ้านเมืองเราก็เป็นทุกข์ไปเรียนหนังสือเราก็เป็นทุกข์ขัดแย้งในโรงเรียนอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันก็ทุกข์อยู่นะ ท่านว่าทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
<coughs> ความทุกข์เนี่ย ผมว่ามันเกิดจากความคิดของเรา นะฮะความไม่เข้าใจในวิธีคิดของเราในอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราเช่นเวลาเราโกรธเราก็ มันโกรธเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้โกรธแล้วมันต้องแสดงออกเช่น เราโกรธใครสักคนเนี่ยยังโกรธพ่อโกรธแม่โกรธพี่โกรธน้องเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราก็จะทำลายข้าวของแทนอันนี้เป็นความโกรธที่มันรู้สึกว่ามันต้องระบายออกอาจจะเคยเห็น ครอบครัวผู้ใหญ่เคยทำมา ตัวอย่างในทีวีทำมาอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้อาจารย์ พอมันทุกข์ทับถมขึ้นมามันก็เบื่อหน่ายถึงขนาดไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยนะ
ตอนนี้ท่านกำลังเดินไปหาทุกข์อยู่นะ
ความทุกข์อ่ะ ผมอย่างนี้พระอาจารย์ ผมเนี่ย เมื่อมีความทุกข์ก็ออกมาบวชเพื่อหาครูบาอาจารย์สอนวิชาดับทุกข์ เมื่อบวชแล้วเนี่ยฮะก็เดินทางไปทั่วประเทศนะพระอาจารย์เขาบอกว่ามีพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสอนวิชาดับทุกข์ให้ เดินธุดงค์ไปวัดโน้นวัดนี้ไป เรียนพักรักจำจากครูบาอาจารย์มาเขาบอกพระอรหันต์ที่ไหนภาคเหนือใต้ตกออกก็ไปแล้วก็ไปถามท่านจะดับทุกข์ยังไงจะทำจิตให้บริสุทธิ์ยังไงอะไรเงี้ยเดินไป ถึง ร่วม30 ปี ที่ผม บอกว่า
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ละ
ฮะอันนี้57 58แล้วฮะ
ท่านคิดว่าท่านจะอยู่อีกนานเท่าไหร่
ผมไม่ได้คิดว่าอยู่อีกนานแค่ไหนผมอยู่แค่คิด ผมคิดว่าอยู่แค่ปัจจุบันนะครับอาจารย์ทุกวันนี้นะฮะคือจากการที่ผมคิดว่าผมเข้าใจชีวิตนะฮะสลัดความทุกข์ออกไปจากชีวิตความโกรธออกไปจากชีวิตแล้วมีความสุขกับปัจจุบัน แล้วเราอยู่แค่ปัจจุบัน
ได้ยัง
นะฮะ ผมก็
เนี่ยท่านกำลังยุ่งกับเรื่องชาวบ้านอยู่นะท่านรู้ไหม
<laughs> คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งพระอาจารย์ ความทุกข์ที่มันอยู่ในจิตใจเราเนี่ยเราสลัดออกไปได้แล้วเราเห็นว่าความรู้เหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แก่โลก
ท่านรู้ตัวหรือยังว่าท่านทุกข์อยู่แล้ว
อาจจะยังไม่รู้ตัวนะฮะเพราะว่าผมยังมองว่าผมมีความสุขแล้วก็การที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้นะฮะสัมผัสสัมพันธ์คนนี้หรือว่าการนำเสนอโครงการสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ศาสนาที่ถูกต้องเนี่ยฮะ ซึ่งมันจะต้องมีความขัดแย้งเราก็รู้แต่เราคิดว่าเราพยายามให้สิ่งที่ดีกับสังคมเราคิดว่าเรารักษาใจของเราให้เป็นสุขและเอาความสุขหรือเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับสังคมแม้ว่าสังคมมันมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ
ตอนนี้ผมว่าท่านกำลังสับสนมากเลย
มีความขัดแย้ง ครับ
มันหลายเรื่องมากเลย
ครับผม
มันแบบไม่รู้อะไรเป็นเรื่องอะไรมันลุมมาหมดเลยตอนเนี้ย ผมว่าท่านน่าจะพักสักหน่อย นะเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ท่านสามารถให้อภัยเขาได้ไหมที่เขามากระทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยท่านให้อภัยเขาได้ไหม
มันมีอยู่สองส่วนไหมอาจารย์การให้อภัยของเรา กับการให้กฎให้กรรมเนี่ยมันดำเนินไปมันมีอยู่สองส่วน คืออย่างนี้ เหตุของความขัดแย้งเหตุของความไม่เข้าใจผมเนี่ยเหมือนกับเป็นผล ที่มาจากเหตุมาจากไหนเหตุมาจาก คุณเบียร์คนตื่นธรรมที่สร้างกระแสความขัดแย้งเกลียดชังหากว่าจะอภัยหากว่าจะทำความเข้าใจ ผมไปหาหลวงตาสิทธัตท่านก็บอกคำเหมือนคำเดียวกันเนี่ยคือให้อภัยไปหาอาจารย์ชัยวัฒน์ก็บอกว่าให้อภัย เราเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วเราให้อภัยเสมอ แต่ถึงวันนี้เนี่ย หลายฝ่าย ก็คือเข้าใจและรับรู้เจตจำนงซึ่งกันและกันแล้วว่าอย่างคุณเบียร์เนี่ยเขาก็ปรับตัว
พร้อมจะฟัง
นะฮะแก้ไขปรับปรุง
พร้อมจะฟังหรือยังทีนี้
นะฮะมาเยอะเหมือนกันนะฮะเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะเหมือนกันวันนี้ผมเองก็ถูกกระทำได้รับผลกระทบมากพอสมควรหากว่าเส้นทางทั้งสองเนี่ยมันจะมาบรรจบกันผมก็ยินดีนะอาจารย์ที่แนะนำเมตตาให้อภัยแต่การให้อภัยเนี่ยมันควรที่จะได้เจอกันได้พบกันได้คุยกันได้มองตากันสักหน่อยไหม <laughs> ครับ
ชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกข์มานานมากแล้ว เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลย นะ เรามามองหา หนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่า นะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว นะ ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผม ด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางใจลงต่อกัน นะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจที่อาถรรพ์ของเรา นะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่าน นะ โลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราชอบใจหรอก นะคนที่รักเราก็มีคนที่ ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มี เราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลย นะทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะ แต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่า นะ ยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ นะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอก นะ เราต้องหันเรือออกนะ อย่าไปสวนทางกับโลก เดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่า นะ